Yeah.
พอปล่อยไว้หลัดเข้าไปหายคือละ
I don't.
Kerwin
I don't care.
Yeah.
เป้า
Ha.
เย่
Fuck you, fuck you, fuck you.
Whoa.
อยู่ดีๆกูเข้าไปมึงเข้ามาหาเรื่องกูมันเหมือนเขาไม่ยังไงหรือว่ามึงอยากจะมีเรื่องกับตัวกู Kerwin มึงถึงได้มาบอลหากินกูอาหารของมึงไม่มีใช่ไหมหรือมีแต่มึงไม่ชอบไม่ละมึงถึงอยากจะเปลี่ยนเมนูแล้วไปแดกส้นตีนกูแทนได้เลยเดี๋ยวกูจัดให้เป็นพิเศษเฉพาะเติมจากประทับใจสุดสำราญ
โย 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 โย
จนมึงพูดอะไรไม่ออกน้อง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 
โย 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 แค่พี่แค่พี่
ไปเอาไม้หน้าสามผัดมาและระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ล้างโลกผัดมาด้วย
ตกลงที่จะฆ่าพวกเราทุกคนเลยเหรอครับพี่
ฮะจืบบ้ากะละมังปรุงสีแดงกูจะฆ่าทุกคนเลยหรือไงเปลี่ยนเป็นรถถังผัดเลยแล้วกัน
ครับพี่ดีครับ
เอามาเสิร์ฟให้ไอ้เฮียนี้หน่อยแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
กูบอกให้มึงเอามาเสิร์ฟให้ไอ้เฮียนี้หน่อยแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
Fuck you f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 uck you.
Yeah, yeah, uh-huh, uh-huh.